ตำนานแห่งสรวงสวรรค์ Legend of the Celestial Order ตอน เทพประจำวันพุธ Mercurion Mercurion คือเทพแห่งปัญญา การสื่อสาร และศาสตร์เร้นลับ ปกครองดาวพุธ ซึ่งเป็นศูนย์รวมความรู้จากทั้งสามโลก คือโลกเทพ โลกมนุษย์ และโลกมาร ว่ากันว่าไม่มีคำถามใดที่เมอร์คิวริออนไม่สามารถตอบได้ และไม่มีความลับใดที่ซ่อนจากสายตาของเขาได้ ลักษณะ รูปร่างผอมสูง ใบหน้าคมเฉียบ ดวงตาเป็นสีเงินเรืองแสง สวมชุดคลุมยาวลายอักขระเรืองแสง ถือคทาประจำตัวชื่อ เซเฟรา ซึ่งสามารถเปิดมิติปัญญาได้ ที่พำนัก หอคอยแห่งเรขาคณิตบนดาวพุธ หอคอยที่ไม่มีใครเข้าใจโครงสร้าง แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุด ตอนที่หนึ่งแสงแห่งปัญญา หมอกเรืองแสงล้อมรอบ หอคอยเรขาคณิต ณ จุดศูนย์กลางแห่งสติปัญญา ดาวพุธที่โคจรใกล้สุริยันที่สุด มีเทพผู้เฝ้ามองความคิดของทุกผู้มีชีวิต เมอร์คูริออน ผู้กุมความลับของจักรวาล
ข้ารู้แล้วว่าเทพมารนิลันทาเริ่มเคลื่อนไหว เหล่าเทพทั้งเจ็ดเราจำเป็นต้องประชุมโดยด่วน
ตอนที่2การประชุมเทพทั้ง7ห้องประชุมกลางในมิติศูนย์กลางของสรวงสวรรค์ เมอร์คิวริออน
ดวงดาวแปลเปลี่ยน มิติซ้อนมิติ เรากำลังเข้าใกล้เส้นแบ่งของสงครามใหม่ พวกเจ้าทั้งหกจงเลือกด้านที่แท้จริงของตน
เทพอาทิตย์
ถ้าคำทำนายของเจ้าจริง สวงสวรรค์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ตอนที่ 3 สมุนมารลอบเข้าหอคอยเมอร์คิวริออนกลางค่ำคืน
พวกมันเจาะเข้ามาได้อย่างไร